กินข้าวด้วยกันจ้ะ หมกปลา ส้ม กินข้าวเฮือนยาย ขี้คร้านเฮ็ด เลยมากินพี้ คันมาเฮือนยายนี่ บ่อึดดอกแนวกินจ้ะ มาเด้อ ข้าวนอกบ้าน นอกบ้านเจ้าของ มานี่ได้กินฟรี <laughs> เพิ่นอยากกินของฟรีต้องมาเฮือนยาย ยายเพิ่นบ่อึดแนวกินจ้ะ ปลาขาว บ่แม่น ปลาอิหยังวะ ปลาร้า ปลาเดิก ของหวาน ส้มงัวเด้อนี่จ้ะ เจจ้า แซ่บๆ นำกัน <laughs> มันไม่หรอก เอิ้นกันกินข้าว เทียมหมู่เจ้าแซ่บนำ